อะไรนะคะ เป็นอะไรมานะคะ
ปวดหัวจ้ะป้าปวดหัว
มีอาการอะไรอีกไหม
ไม่มีจ้ะ
ฮะ ไม่มี ปวดหัวเฉยๆอย่างเดียวเนี่ยนะคะ
ใช่จ้ะป้าแค่ปวดหัวเฉย
ถ้าแค่ปวดหัวก็ไปซื้อยากินเอานะคะป้า
ๆแต่ป้าอยู่โรงพยาบาลแล้วนะ
ค่ะ ทราบค่ะ แต่ร้านขายยาก็อยู่ข้างๆโรงพยาบาลนี่เอง ถ้าปวดหัวก็แค่ซื้อยากินแล้วก็นอน ไม่จำเป็นต้องลำบากมาถึงโรงพยาบาลนะคะ
อ้าวทำไมต้องไล่ป้าไปซื้อยาด้วยล่ะ ที่นี่โรงพยาบาลนะก็ต้องรักษาป้าได้สิ
ก็อย่างที่บอกนั่นแหละค่ะ ป้าไม่จำเป็นต้องมาโรงพยาบาล
เออ ป้าไม่อยากไปไปมามานะจ๊ะงั้นป้าซื้อยาที่โรงพยาบาลนี่แหละ
ไม่มีค่ะป้า ที่นี่ไม่จ่ายยาให้คนไข้เด็ดขาด ถ้าไม่ได้ทำการรักษา หนูว่าทางที่ดีป้ารีบไปซื้อยาที่ร้านขายยากินก่อนนะคะ
ป้าจะต้องทำยังไงถึงจะได้รักษาที่นี่
ทำใจค่ะ โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นโรงพยาบาลชั้นนำ รักษาเก่งแต่เฉพาะพวกเคสยากๆ แต่แบบป้าแค่ปวดหัวเนี่ย ไม่ต้องมารักษาหรอก กินยานอนพักอยู่บ้าน ไม่ออกมาล่อนเล่ก็หายค่ะ
ขอโทษนะครับเอ่อตึก แอล เค ที ไปตรงไหนล่ะครับ
อ๋อ เดี๋ยวคนไข้เดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวานะคะ
ครับ
งั้นป้าขอเจอกับผอ.โรงพยาบาลหน่อยสิ
จะเจอทำไมป้า จะฟ้องเหรอคะ ไม่ได้ผลหรอกนะ ฉันเป็นแฟนผอ.เส้นใหญ่กว่าหมอทุกคนในโรงพยาบาล ไปค่ะ อย่าเสียเวลา
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ฝน
มีอะไร
เมื่อกี้มีอะไรเหรอ มีเรื่องอะไรหรือเปล่า
ไม่รู้ ไม่มีอะไรมั้ง
จะไม่มีอะไรได้ยังไง ก็เมื่อกี้ฉันเห็น เธอคุยอะไรกับป้าเขาเหรอ
นี่ลูกหมู เธอจะมาถามเซาซีอะไรนักหนา เธอเป็นแค่พยาบาล ทำงานใช้ทุน อย่ามาซักไซพยาบาลมือโปรอย่างฉันให้มันมาก เธอลืมไปแล้วเหรอว่าฉันเป็นใคร
แต่ฉันแค่จะถะ
ไม่ต้องถาม ระวังเถอะ เดี๋ยวเธอจะโดนเด้งไม่รู้ตัว
คุณป้าคะ คุณป้าไม่สบายเหรอคะ
ป้าปวดหัว แต่พยาบาลที่นี่เขาใจร้าย เขาไม่ยอมรักษาป้า
ไม่ทุกคนหรอกค่ะคุณป้า หนูต้องขอโทษแทนกิริยาที่ไม่ดีของเพื่อนร่วมวิชาชีพด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะดูแลคุณป้าให้เองค่ะ
แต่ป้าแค่ปวดหัวนะ แล้วก็ซื้อยามากินแล้วด้วย
มันไม่ใช่แค่แล้วค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตวัดความดันให้นะคะ มาค่ะ
นี่หนู ป้าขอถามอะไรหน่อยสิ
คะ
ถ้าป้าไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาหนู หนูจะยังดูแลป้าไหม
ดูแลสิคะคุณป้า อาชีพของหนูมีหน้าที่ดูแลรักษาคนไข้อยู่แล้ว ขออนุญาตนะคะ
จ้ะ
ตรวจสุขภาพเรียบร้อยแล้วค่ะ รอผลตรวจสักครู่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้คุณวาไม่ค่อยเข้ามาเยี่ยมโรงพยาบาลเลยนะคะ
ช่วงนี้ว่าทำงานหนักค่ะ โปรเจกต์เยอะ ไม่มีเวลากลับบ้านเลยค่ะ ต้องนอนที่บริษัทตลอด
อ๋อค่ะ ต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ
ขอบคุณค่ะ เออ ฉันไม่ค่อยได้เข้าโรงพยาบาลเลย โรงพยาบาลเป็นยังไงบ้างคะ เรียบร้อยดีไหม
ดีค่ะผอ.ดูแลความเรียบร้อยให้เป็นอย่างดี ฝนก็ช่วยท่านดูแลอีกแรงค่ะ
ดีเลยค่ะ ไว้วาว่างว่าจะจัดงานแสดงเกียรติยศแก่บุคลากรในโรงพยาบาลนะคะ คุณพยาบาลฝน เตรียมตัวได้รับรางวัลพยาบาลดีเด่นได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ระหว่างรอผลตรวจ ฉันขอไปคุยธุระสักครู่นะคะ
ได้เลยค่ะคุณวา
ถึงแล้วค่ะคุณป้า
หยุดเดี๋ยวนี้นะลูกหมู เธอทำอะไรของเธอ
อ๋อ ฉันจะพาคุณป้ามาทำการตรวจสุขภาพน่ะ
ฉันไม่อนุญาต
ทำไมล่ะ
ป้าคนนี้ฉันวินิจฉัยแล้วเขาแค่ปวดหัวไม่ได้เป็นอะไรมากสักหน่อย
ฝน อาชีพเรามีหน้าที่บริการการรักษา เป็นนางฟ้าสีขาวนะ สิ่งที่เธอทำอยู่ มันกำลังทำให้เสื่อมเสียจรรยาบรรณ
ใช่จ้ะ อย่าทำให้สังคมมันอยู่ยากเลยนะหนู
ไม่ต้องมาพูดกรอกหูอะไรฉันทั้งนั้นฉันไม่ให้รักษาก็คือไม่ให้รักษา
เดี๋ยวคุณป้าไปนั่งตรงนู้นก่อนนะคะ ทำไรอะฝน
เอามานี่นะ ฉันพูดคำไหนคำนั้นฉันบอกว่าป้าเขาแค่ปวดหัวฉันไม่ให้เธอรักษา
หรอคะ ถ้าแม่ฉันแค่ปวดหัว คุณจะไม่ให้รักษาจริงๆหรอคะ
ว้า
เออเมื่อกี้คุณวาพูดว่าอะไรนะคะ ป้าคนนี้คือ แม่คุณวา
คุณป้าคือ คุณหญิงชมพูนุชคุณแม่ของคุณวาเหรอคะ
ใช่จ้ะ วาเป็นลูกสาวฉันเอง
แม่ แม่เป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ วาไม่รู้ว่าแม่จะมาโรงพยาบาล วาขอโทษนะคะที่ไม่มีเวลาให้
แม่โอเคแล้วลูก พยาบาลลูกหมูดูแลแม่ดีมากจ้ะ
ขอบคุณมากนะคะพยาบาลลูกหมู คุณเป็นพยาบาลที่ดีจริงๆ ฉันจะมอบรางวัลเกียรติยศให้คุณค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะคุณวาไม่ต้องให้อะไรฉัน แค่ฉันได้รักษาคนไข้ ได้ดูแลคนป่วย แค่นี้ฉันก็มีความสุขแล้วค่ะ
นี่สินะ ดูคนต้องดูที่เนื้อแท้ คนบางคนอยู่บนพื้นฐานอาชีพเดียวกัน แต่จิตใจต่างกันโดยสิ้นเชิง
คุณวาคะถ้ายายลูกหมูมันไม่เอารางวัลให้ฝนก็ได้ค่ะ
ยังไม่สำนึกอีกนะคะคุณพยาบาลฝน ฉันจะทำเรื่องรายงานพฤติกรรมของคุณ รวมไปถึงผอ.โรงพยาบาลแฟนของคุณด้วย ใครที่มันทำเรื่องที่ไม่ดี ไม่เหมาะสม ฉันจะเอาออกให้หมด
ฝนขอโทษค่ะฝนผิดไปแล้วฝนจะไม่ทำอีกแล้วค่ะ ฝนขอโทษค่ะคุณป้าอย่าโกรธกันเลยนะคะ
ไปกันเถอะลูก แม่หายปวดหัวแล้ว
ค่ะแม่ ค่อยๆเดินนะคะ
อย่าเพิ่งไปค่ะ อย่าเพิ่งไป ฝนขอโอกาสหน่อยนะคะ แค่ครั้งเดียวเองค่ะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก